จากเพจกระจับเมืองเหน่อนะครับ ก็เย็นนี้นะครับ เรามาลงต้นพันธุ์นะครับ นี่ ลงไปปลูกเปียกน้ำเลยนะครับ ลงไปเอาเรือนี้ อ่าลงไปประมาณพันต้นนะครับ พันยอดพันยอด แล้วก็ปักปักไว้ริมๆแหละ แต่ที่เหลือๆเราก็อ่า ปล่อยให้ลอยแพนะครับลอยน้ำเลย มันไปไหนไม่ไปไหนหรอก มันก็ลอยอยู่ในนี้แหละ มาปักอ่าทุกต้นไม่ไหวนะครับ เหนื่อย อันนี้ก็พักฟื้นไปสัก หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ ก็จะเริ่ม อ่าพอต้นกระจับมาเริ่มแข็งแรงก็จะเริ่มเปิดขายได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนข้างหน้านี่ก็ขายได้แหละ แต่รอให้มันโตอีกนิดนึง บางต้นมันโตเห็นไหมครับ อย่างที่นิ้วชี้เนี่ย อย่างนั้นใช้ได้ แต่บางต้นนะครับ มันก็ยังเล็กอยู่ แต่นะครับ แต่ว่ามันเป็นรากอันเดียวกันนะครับ ก็ยังไม่สามารถตัดได้ ก็ต้องปล่อยให้มัน ขยายพันธุ์ไปก่อนนะครับ ปล่อยไปก่อน ประมาณนี้ เรามาเดินดูดีกว่า กล้องจะสั่นๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นต้นรอบเก่าที่ลงเอาไว้นะครับ นี่เป็ดมันกินยอด เดี๋ยวรอให้มันแตกใหม่ก่อน ส่วนใครที่ซื้อไปแล้วยอดมันหักไม่เป็นไรนะครับ ไม่ตายนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับ เดี๋ยวมันฟื้นนะครับ ค่อยๆแตกเป็นยอดใหม่ประมาณนี้เนี่ย เล็กๆเนี่ย เห็นปะ ต้นมันคล้ายจะตายนะครับ มันไม่ตายหรอก อันนี้คือรุ่นที่เราลงใหม่นะครับเมื่อกี้นี้ เห็นปะ เนี่ย อันนี้มันมืดแล้ว เดี๋ยวลงไปก่อน เดี๋ยวก็พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมาจับ จับให้มันดูดีๆหน่อย อย่างต้นนี้เห็นปะเนี่ย บางใบที่มันคว่ำอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราไม่เอาง่ายขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอกาสที่จะเน่าสูงมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้มันเย็นแล้วแหละ เราก็ลงลงไปก่อน ให้มันได้น้ำก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาจัดการอีกทีหนึ่ง นี่ เต็มเลย ต้นสวยๆอย่างนั้นเลยครับ ใครอยากซื้อไปปลูกนะครับ ทักมาในเพจได้นะครับ เพจชื่อว่าเพจกระจับเมืองเหน่อนะครับ แล้วก็ส่วน YouTube ก็มีนะครับ YouTube ก็ไป search ได้เลย search ว่ากระจับเมืองเหน่อเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ มีความรู้ดีๆ คิดว่าจะเป็นความรู้แล้วกันแหละ เป็นความรู้บ้าง ถ่ายเล่นบ้างก็ ปนๆกันไป นี่เต็มเลย นี่อันนี้ไม่ได้ปักดินนะครับ ปล่อยๆไว้เฉยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันคงจะลอย เอ้ยลอยไปแถวๆนู้นแหละ ตามลม ประมาณนี้ เต็มเลย พันต้นนี่แค่หน่อยเดียวเองนะครับ ประมาณอ่าเท่าเท่ารูปอ่าเท่ารูปที่ขึ้นนี่แหละเท่านี้แหละ นิดนิดหนึ่ง นี้ อันนี้เป็นรุ่นเก่าที่ลงเอาไว้เมื่ออาทิตย์ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับเริ่มฟื้นละ ใบมันจะออกเหลืองๆนะครับ เนี่ยอย่างเช่นต้นนี้เห็นปะ เนี่ย ใบมันจะเริ่มเหลืองๆแล้วก็ใบที่ไหนมันที่มันเริ่มตายมันก็ เหลืองแล้วก็ค่อยๆเน่าไปแล้วใบใหม่ก็จะขึ้นมาแทนนะครับ อย่าไปดึงทิ้งนะครับไม่ตาย ประมาณนี้ เห็นปะ ก็คลิปนี้สั้นๆแค่นี้แล้วกันมืดแล้วเนี่ย